สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้นะผมอยู่ที่หน้าตลาดเวิลด์มาร์เก็ตบนถนนเลียบคลองทวีวัฒนาครับ ที่นี่เนี่ยเป็นตลาดสดแล้วก็ค้าส่งค้าปลีกใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโซนเพชรเกษมตอนต้นนะ เรียกว่าอุดมสมบูรณ์มากๆครับ บนถนนเลียบคลองทวีวัฒนาเองเนี่ยก็เดินทางเชื่อมต่อถนนได้หลายสายนะไม่ว่าจะเป็นเพชรเกษม บรมราชชนนี หรือว่าพุทธมณฑลสายสามสายสี่นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจัดว่าเดินทางสะดวก แต่วันนี้เราไม่ได้มารีวิวตลาดนะครับ ผมจะพาไปดูโครงการพรีเมียมทาวน์โฮมที่อยู่ใกล้ๆกับตลาดนี่เองนะครับ เข้าซอยไปนิดเดียวครับ เราไปกันที่ Gusto เพชรเกษม-ทวีวัฒนาครับ
สวัสดีครับ Gusto เพชรเกษม-ทวีวัฒนายินดีต้อนรับครับ
ตอนนี้ผมใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ก็เดินทางจากตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะ มาถึงที่โครงการ Gusto เพชรเกษม-ทวีวัฒนาแล้วครับ ที่ตั้งโครงการเนี่ยอยู่ในซอยทวีวัฒนา เก้า ครับ เข้าซอยมาเป็นซอยด้านข้างสนามหลวง สอง นั่นเองนะ โครงการในพื้นที่ขนาดใหญ่มากทีเดียวนะครับ กว่า ห้าสิบเอ็ด ไร่ พัฒนาเป็นพรีเมียมทาวน์โฮมจำนวน สี่ร้อยห้าสิบเก้า ยูนิตครับ ก่อนที่ผมจะเข้ามาตรงนี้เนี่ยก็จะต้องผ่าน Security ด้านหน้านะครับ มีป้อมรปภนะ ซี ซี ที วี ถ้าเป็นลูกบ้านก็จะผ่านเข้าออกด้วยระบบ Key Card Access ครับ สำหรับพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยจะมี สอง จุดนะครับเชื่อมต่อกัน ส่วนที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นพื้นที่สวนขนาดใหญ่ครับล้อมรอบโดยต้นไม้ใหญ่ให้ความร่มรื่นมากทีเดียว มี jogging track สามารถวิ่งออกกำลังกายรอบสวนได้ด้วยนะ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนของ Club House ครับ ทั้งฝั่งขวามือของผมก็เป็นพื้นที่สระว่ายน้ำนะครับ ซึ่งแยกสระเด็กไว้เพื่อความปลอดภัยด้วยนะ เวลาน้องๆมาเล่นน้ำเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวอันตรายครับ ทั้งฝั่งนู้นก็จะเป็นส่วนของห้องฟิตเนสนะครับ เรียกว่ามีอุปกรณ์การออกกำลังกายครบครันครับ ไม่ว่าจะเป็น free weight หรือ machine นะ ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูบ้านตัวอย่างในโครงการกันต่อดีกว่าครับ แบบบ้านที่พามาดูกันนะครับเป็นพรีเมียมทาวน์โฮมสองชั้นชื่อว่า New Crystal ครับแบบนี้เนี่ยมีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบสาม ตารางเมตรนะครับอยู่บนที่ดินขนาดเริ่มต้น สิบแปดจุดเก้า ตารางวาในราคาเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทครับแบบบ้านนี้หน้ากว้าง ห้า เมตรนะครับและในส่วนพื้นที่จอดรถเนี่ยเขาจะมีความลึกมากทีเดียวครับถึง เจ็ด เมตรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถจอดรถกระบะแล้วก็ยังมีพื้นที่ด้านหน้าด้านหลังรถเนี่ยสามารถเดินเข้าออกได้สบายๆนะครับตัวนี้ก็เป็นท่อน้ำยากำจัดปลวกนะครับเขาก็จะเดินแนวท่อเนี่ยไว้ติดกับคานพื้นชั้นล่างครับอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูในตัวบ้านกันดีกว่า บ้านแบบนี้นะครับทำมาเหมาะสำหรับวัยเริ่มสร้างครอบครัวนะอาจจะแต่งงานแล้วก็ไม่มีลูกหรือว่ามีลูกคนเดียวก็ยังอยู่สบายๆครับพื้นที่แบบนี้เขาจะเน้นในเรื่องของ living area ชั้นล่างเราจะเห็นว่าเขาออกแบบโดยการวางตำแหน่งของห้องน้ำแล้วก็บันไดเนี่ยติดด้านหลังนะครับตรงนี้เนี่ยก็เลยเปิดพื้นที่ส่วน living area ได้กว้างมากๆเต็มความกว้าง ห้า เมตรของหน้าบ้านนะเรานั่งโซฟาตรงนี้สามารถดูทีวีจอใหญ่ๆ หกสิบห้า นิ้วได้สบายๆนะครับพื้นที่ด้านหลังบ้านเนี่ยเขาก็ลงเสาเข็มความยาวเท่าตัวบ้านเอาไว้ให้เลยนะพร้อมกับเขาให้แท้งน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำในตัวเพื่อประหยัดพื้นที่ด้วยครับ ตรงชั้นล่างเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนที่เป็นสัญญาณการขโมยนะครับติดตั้งให้ทุกหลังแล้วก็จะสามารถกดดูจากมือถือได้เลยนะครับไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามนะส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างครับผมอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นบนกัน ขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับเราจะเห็นว่าพื้นที่ตรงโถงบันไดเนี่ยชานพักเขาจะมีช่องหน้าต่างนะนำแสงธรรมชาติเข้ามาจากหลังบ้านได้ด้วยครับ เข้ามาถึงในพื้นที่ห้องนอน Master Bedroom นะสูงโปร่งมากทีเดียวนะครับเพราะว่าฝ้าเพดานเนี่ยสูงถึงสามเมตรนะแล้วผมอยากให้ดูตรงหน้าต่างด้านหน้าครับด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีช่องแสงด้านบนด้วยทำให้แสงธรรมชาติเนี่ยเข้ามาในห้องได้เยอะมากๆแล้วก็ทำให้ห้องดูโปร่งครับพื้นที่ปลายเตียงเนี่ยก็เรียกว่ากว้างขวางอยู่สบายๆนะครับสำหรับพื้นที่ด้านข้างตรงนี้เนี่ยโครงการเขาจำลองวางเป็น Coffee Table ไว้แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครอยากจะตั้งเป็นมุมโต๊ะทำงานเล็กๆเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็ทำได้นะครับเพราะว่ามันมีพื้นที่ด้านข้างเหลืออยู่เยอะพอสมควรทีเดียวครับสำหรับห้องนอนสองเนี่ยก็เป็นห้องนอนเด็กขนาดใหญ่เรียกว่าสามารถจัดฟังก์ชันแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้ค่อนข้างยืดหยุ่นดีทีเดียวครับเขาใช้ประโยชน์จากพื้นที่โถงบันไดด้านบนนะครับทำเป็นช่องเว้าเข้าไปตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะ flexible สามารถดัดแปลงเป็นตู้เสื้อผ้าตู้เก็บของอะไรต่างๆได้ตามใจชอบเลยครับสำหรับห้องนอนทั้งสองห้องที่ชั้นสองนะครับก็จะใช้ห้องน้ำร่วมกันตรงโถงบันไดกลางครับสามารถเข้าจากห้องนอนใหญ่ได้ด้วยเป็น Double Access นะพื้นที่ในส่วนอาบน้ำเนี่ยด้านบนเขาจะมี skylight ครับซึ่งสามารถนำแสงธรรมชาติเข้ามาได้ด้วยเพราะฉะนั้นแม้จะเป็นห้องน้ำในทาวน์โฮมหลังกลางมันก็จะมีความสว่างอยู่เสมอนะ สำหรับในเรื่องของทำเล Gusto เพชรเกษมทวีวัฒนาเนี่ยต้องบอกว่าจุดที่โครงการตั้งอยู่เนี่ยสะดวกสบายมากๆนะเพราะว่าใกล้กับตลาดเวิลด์มาร์เก็ตแล้วก็สนามหลวงสองครับเหมาะมากๆสำหรับใครที่ชอบปลูกต้นไม้หรือว่าเลี้ยงสัตว์นะตรงนี้เนี่ยเรียกว่าหาของกินของใช้สะดวกครับมีทุกอย่างที่คุณนึกได้นะแล้วก็สามารถซื้อหาได้ใกล้บ้านครับติดกันเนี่ยก็จะมีสวนทวีวนารมย์ครับตรงนั้นก็เป็นสวนสาธารณะใกล้โครงการที่สามารถไปวิ่งออกกำลังกายนะครับไปพักผ่อนหย่อนใจได้ก็เป็นพื้นที่สีเขียวที่ใกล้โครงการมากๆนะครับถนนเลียบคลองทวีวัฒนาเองเนี่ยสามารถเข้าออกได้หลากหลายเส้นทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเพชรเกษมนะครับทางบรมราชชนนี หรือว่าจะไปออกทางพุทธมณฑลสายสี่ก็ได้นะครับใช้ซอยกระทุ่มล้มสิบแปดนะไปออกทางเส้นกาญจนาภิเษกก็ใช้ถนนบางแวกเชื่อมต่อได้ครับต้องบอกว่าถนนเลียบคลองทวีวัฒนาเองเป็นเส้นที่มีความยาวมากนะครับตำแหน่งที่ตั้งของโครงการเองเนี่ยโซนจะอยู่ใกล้กับเพชรเกษมมากกว่าครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะได้ในเรื่องของการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินด้วยนะถ้าสมมุติว่าใครที่ทำงานในเมืองนะครับช่วงเช้าๆเย็นๆเนี่ยให้คนขับรถไปส่งที่รถไฟฟ้านั่งรถไฟฟ้าเชื่อมต่อเข้าสู่ใจกลางเมืองได้โดยที่ไม่ต้องไปเผชิญรถติดนะครับอีกหน่อยเนี่ยรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเองก็จะมีแผนต่อขยายออกมาอีกนะครับจากสถานีหลักสองสถานีที่ใกล้ที่สุดในโครงการอนาคตก็จะกลายเป็นสถานีทวีวัฒนาครับสำหรับในเรื่องของการขับรถเนี่ยคนโซนนี้ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าปัจจุบันกำลังมีการตัดถนนพรานนกพุทธมณฑลสายสี่นะครับอยู่ในเฟสช่วงสายสองถึงสายสามนะอีกหน่อยก็จะเพิ่มตัวเลือกในการเดินทางเข้าสู่ใจกลางเมืองตรงบริเวณจรัญสนิทวงศ์ตรงท่าพระได้อีกเส้นทางหนึ่งครับ ก็น่าจะได้รายละเอียดของ Gusto เพชรเกษมทวีวัฒนากันไปครบถ้วนนะครับวันที่ผมมาถ่ายทำรายการเนี่ยโครงการขายไปแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็เรียกว่าเกือบจะหมดโครงการแล้วนะครับใครสนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาชมโครงการกันได้ทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบบ้านสองห้องนอนใหญ่แบบบ้าน New Crystal ที่ผมพามาดูกันวันนี้นะหรือว่าจะเป็นบ้านตัวอย่างในโซนหน้าโครงการนะครับแบบสามและสี่ห้องนอนโครงการก็เปิดขายให้จับจองเป็นเจ้าของแล้วนะครับก็เข้ามาดูกันได้ครับแล้วก็ก่อนจากกันนะครับใครอยากให้ The Living by อยู่สบายนะครับและรายการ The Living Snapshot พาไปชมโครงการบ้านคอนโดหรือว่าทาวน์โฮมที่ไหนก็พิมพ์คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับแล้วก็จะไปถ่ายทำรีวิวมาให้ชมกันใครอยากหาข้อมูลอสังหาดีๆเข้าไปได้ที่อยู่สบาย ดอท คอม นะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปกดกระดิ่งกด subscribe เอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆลาไปก่อนสวัสดีครับ